เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้วก็วันนี้ใบเตยก็จะมาทำเป็นคลิป random นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกสนุก หัวข้อ random ในวันนี้ที่ใบเตยหยิบมาทำก็คือพลังงานเจ้าที่เจ้าทาง อยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ สวัสดีพี่ตุ๊กตานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เสียงชัดภาพชัดฝากพิมพ์ 111 ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ทางช่องทางสีฟ้าด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณแนนเม้นแรกเลย พี่สุปัทมาค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อ พลังงานเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ ใครที่เปิดมาเจอกันแล้วก็เข้ามารับพลังงานดีๆ วันนี้ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สามารถที่จะเปิดฟังได้เลย เปิดฟังได้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไลฟ์ต่อในช่องสีดำด้วยนะคะ คุณรุ่งทิพย์สวัสดีค่ะ คุณสุธีสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ เตรียมตัวไปทำงานเนาะมีใครที่กำลังเดินทางอยู่ไหมคะ ถ้าเดินทางอยู่ก็ขอให้ราบรื่นลงตัวนะคะ เมื่อเช้าก็ใส่บาตรเรียบร้อยอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ สวัสดีพี่แจงค่ะ พี่ชัยรัตน์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวใบเตยเข้าไปไลฟ์ในแพลตฟอร์มอีกหนึ่งแพลตฟอร์มก่อนนะคะ เราต้องเข้าถึงได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ล่าสุดก็จะมี IG นะคะ แล้วก็จะมีแพลตฟอร์มของ Lemon Egg นะคะ ที่ใบเตยเข้าไปทำเนาะ ก็ฝากเข้าไป Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจกันด้วยทุกๆช่องทางเนาะ โอเคค่ะ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ก็มาส่งพลังงานดีๆให้นะคะ จริงๆก็ลงคลิปสั้นไปแล้วแหละทางแพลตฟอร์มสีฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ หัวข้อก็จะคนละหัวข้อเนาะ ฟังได้เรื่อยๆนะคะ เป็น timeless นะคะ เป็น timeless นะคะ ไม่ได้แบบจำกัดเวลาเนาะ เข้ามาฟังช่วงไหนเวลาไหนก็รับคำทำนายดีๆช่วงนั้นได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานเจ้าที่เจ้าทางนะคะ อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณเป็นพิเศษไหม สวัสดีพี่ๆในแพลตฟอร์มสีดำด้วยนะคะ พี่หมอดูห้องพระสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดถูกใจไลค์ให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้ใช้สำรับนี้ในการทำนายทายทักในการพยากรณ์เป็นไพ่ที่หนักมือมากนะคะ เป็นสำรับไพ่ที่หนักมือมากนะคะ แต่ว่าน้องก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทนทานนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random มาในหัวข้อพลังงานเจ้าที่เจ้าทาง อยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เช้าวันทำงานอีกหนึ่งวันค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆท่านก็หนักเหนื่อยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วหัวข้อวันนี้ก็คือพลังงานเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ เราจะมาดูใบแรกของวันนี้กันนะคะ ได้ไพ่2ถ้วยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ดีๆนะคะ ที่ได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ พลังงานเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ในสถานที่ที่คุณอยู่นะคะ ท่านเอ็นดู ท่านเมตตาคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีเสน่ห์เมตตามหานิยมไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา มีแต่คนหวังดี มีแต่คนปรารถนาดีนะคะ มีแต่คนคิดดีกับคุณค่ะ พลังงานเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยท่านเมตตาเอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะ ราชาไม้เท้าอีกใบหนึ่งนะ ราชาดาบอีกใบหนึ่งค่ะ ขอบคุณคุณฟ้าที่กดถูกใจไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ 6 ถ้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พี่อะไรคะ มาเชลใช่ไหมคะ ถ้าอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยนะ 4 เหรียญนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องอันนี้นิดนึง โอเค เห็นไพ่ชัดแล้วนะคะ พี่แวนด้าใช่ไหม คุณวรมนเหรอ สวัสดีค่ะ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยนะคะ อยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณ วันนี้มาในหัวข้อนี้นะคะ คุณจินตพรขอบคุณที่ติดตามนะคะ อัศวินถ้วยค่ะ The High Priestess นะคะ โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานขึ้นมาชัดเจนมากๆเลย ราชาดาบ แล้วก็ต้องบอกว่าท่านเจ้าที่เนี่ยนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะเหมือนเมตตาคนที่รักษาสัจจะวาจา ถ้าคุณเคยขอพรแล้วมันสำฤทธิ์ผล คุณเคยบนบานศาลกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางแล้วสำฤทธิ์ผล คุณอย่าลืมนะคะ รักษาสัจจะวาจานะ รักษาสัจจะวาจาเป็นสิ่งที่สำคัญ พูดคำไหนคำนั้น แล้วท่านเจ้าที่เจ้าทางนะคะ จะคอยบันดาลพรบันดาลผล ให้วิถีชีวิตของคุณนะคะ หรือมาอำนวยอวยชัย ให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ มีความสำเร็จราบรื่นลงตัวทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นใครเปิดมาเจอไลฟ์นี้ต้องบอกว่าพลังงานเจ้าที่เจ้าทางเมตตาและเอ็นดูคุณมากๆ ขอบคุณคุณสมพลใช่ไหมคะ ของขวัญนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ต้องบอกว่าพลังงานดีมากนะคะ แล้วคุณจะค่อนข้างฝันแม่นด้วยนะ ฝันแม่นนะคะ แล้วก็ดูคนออกนะ มองคนออกอ่านคนขาดนะ บางท่านอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือเป็นชาววันจันทร์วันศุกร์ หรือบางท่านเป็นชาวธาตุดินนะคะ คือลักษณะของตัวคุณมีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ยากแท้อย่างถึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาหาคุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะคะ เอาถูกต้องนำหน้าถูกใจคำไหนคำนั้น แล้วก็เป็นคนมีวิสัยทัศน์นะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวก และที่สำคัญเนี่ยนะคะ เป็นคนที่รู้จักมัธยัสถ์ประหยัดอดออมเนาะ ตรงนี้ท่านก็เมตตาเรานะคะ เจ้าที่เจ้าทางท่านก็เมตตาเรา บางคนทำบุญอยู่เรื่อยๆนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลพระในบ้านนะคะ คอยทำบุญ คอยสร้างพลังงานดีๆอยู่เรื่อยๆนะคะ พลังงานขึ้นมาเป็นราชินีถ้วย เป็นราชาถือเหรียญ เป็น Emperor แล้วก็เป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ จะมีโชคเรื่องงานเข้ามาด้วยนะ มีโชคเรื่องงาน มีโชคเรื่องของการเงินนะคะ ราชาเหรียญ มีโชคในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ พี่สำเนียงวันนี้เป็น random นะคะ เป็น random ไม่ต้องเลือกกองนะ สามารถเปิดฟังได้เลยนะคะ random ในหัวข้อเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณเป็นพลังงานที่ดีมากไพ่ไม่ได้ขึ้นไพ่เสียอะไรเลยนะคะ คุณเดวิดสวัสดีค่ะ ถ้าระดับราชาถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไม่ตกต่ำไม่อาภัพอับจนค่ะ ขอบคุณคุณนุชนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพลังงานดีๆเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางก็จะไม่มีวันทำให้คุณตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ค่ะ ขอพรเจ้าที่ไปหางานใหม่ต้องจุดธูปกี่ดอก9ดอกก็ได้นะคะ หรือนะคะถ้าไม่ได้จุดธูปก็ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ แค่บอกกล่าวท่านนะคะ รับรองว่ามีโชคแน่นอนค่ะนะ บางท่านเนี่ยสวดมนต์ภาวนาอยู่เรื่อยๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานอยู่เรื่อยๆ ก็จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ในเรื่องของการงาน โอ้ได้รับข่าวดีเรื่องการงานแล้วค่ะ โอ้โห ทันทีทันใจ ฉับพลันทันใจจริงๆพี่สวรักษ์ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่อะไรคะเนี่ย อ่านชื่อไม่ถูกสาธุสาธุร่ำรวยทุกคนครับ ขอให้เป็นพลังงานที่ดีค่ะ วันนี้ก็ดีจริงๆนะคะ ราชาเหรียญราชินีถ้วยก็เป็นเรื่องของผู้อุปถัมภ์ค้ำชูที่ปรึกษาที่ดีนะคะ มีผู้สนับสนุนนะคะ ครั้งแรกบุญสัมพันธ์ใช่ค่ะ ก็มาไลฟ์บางทีไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้แจ้งอะไรเลยนะคะ ก็ไลฟ์เลยไลฟ์โลดนะบางทีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มารับพลังงานดีๆด้วยกันได้ในทุกๆค่ำคืนค่ะ ก็ ไม่ใช่ทุกๆค่ำคืนสิทุกๆเช้า เพราะว่าใบเตยลงคลิปเช้าเนาะก็วันนี้พลังงานดีแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะต้องสวดมนต์บทใดเสริมดวงหรือเปล่านะคะ มีบทไหนที่เราจะต้อง สวดเพิ่มไหมนะคะทำอะไรเพิ่มดีที่เราทำอยู่ตอนนี้พอหรือยังต้องบอกว่าการสร้างบุญสร้างกุศลของคุณเนี่ยคุณทำได้ดีแล้วนะคะ ขอบคุณคุณบีบีที่ติดตามนะคะ ใครที่ใบเตยไม่ได้ขานชื่อ แสดงว่าใบเตยไม่เห็นมันขึ้นฟีดนะคะ ต้องขออภัยด้วย คุณสร้างบุญสร้างกุศลมาดีแล้วนะคะ Emperor กับราชาเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของความมั่งคั่ง เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ abundant นะคะ แล้วก็เรื่องของเด็กไม้เนี่ยข่าวดีเรื่องงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ การเงินก็มาจากความขยันขันแข็งจาก1สมอง2มือนะคะ บอกเลยว่าไม่มีตกต่ำยิ่งคิดดี ยิ่งทำดี ยิ่งได้ดี ยิ่งเฮงยิ่งปังค่ะนะเลิศไปอีกนะคะ perfect ไปอีกนะ วันนี้ก็ขอให้ใครที่แบบเปิดมาเจอคลิปในวันนี้เนี่ยนะคะ มีโชคกันทุกผู้ทุกท่านเลยนะคะ โมทนาสาธุบุญด้วยกันด้วยนะคะ กับการใส่บาตรตอนเช้าในวันนี้นะคะ แล้วก็การสวดภาวนาเนาะใบเตยก็เน้นสวดพระคาถาเงินล้านสวดมหาจักรพรรดินะคะ สวดชินบัญชรนะเมื่อเช้าเนี่ย พลังงานก็แผ่เมตตาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอกบุญลงทานนะคะ บุญลงทาน เลี้ยงอาหารเลี้ยงขนมนะคะ น้องๆนักเรียนนะคะ สิ้นเดือนเนาะ ก็ประชาสัมพันธ์นะคะ สมทบสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันได้ หรือว่าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรแค่ตั้งจิตโมทนาสาธุบุญด้วยกันก็ได้ เพราะว่าใบเตยแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการดูดวงนะคะ ไปทำบุญทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะค่าครูตามกำลังทรัพย์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจดูดวงนะคะ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้คุณจอมมี่คารูเทอร์สวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจค่ะ ดูต่อว่าเราสวดมนต์บทไหนถึงจะปังนะคะ ขอคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ให้ท่านเปิดทางด้วยนะคะ วันนี้ guideline ให้เราสวดอิติปิโสถอยหลังนะคะ เสริมดวงชะตาชีวิตให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ขอบคุณคุณนุชอีกครั้งกับหัวใจนะคะ ขอบคุณโดนัทด้วยนะคะ คุณอะไรคะพัชราพรนะคะ ขอบคุณมากๆเลย งานใหม่ที่จะไปหาที่จะไปทำกับพ่อแฟนจะได้ทำไหมจะได้เงินเยอะไหม วันนี้พลังงานขึ้นมาเป็น1เม็ดเด็กถือไม้ คุณมะปรางมีโอกาสอยู่แล้วนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ คุณมะปราง พี่สาริกาบอกฟังสดครั้งแรกนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ อีกบทหนึ่งนะคะ ขอพรองค์พระศิวะค่ะ คุณจะมี power มีพลังมากๆเลยนะคะ คุณจะมี power มีพลังมากๆเลย จัดเลยนะ แล้วก็สวดบทสวดทรัพย์นะคะของหลวงพ่อปานนะคะ ลอง search ดูก็ได้นะคะบทสวดทรัพย์ของหลวงพ่อปานเสริมทรัพย์เสริมเงินเสริมงานนะคะสวดได้เลยค่ะหรือจะเน้นพระคาถาเงินล้านก็ได้นะคะสวดได้เลยนะคะตรงนี้อานิสงส์แรงกล้าเลยนะถ้าคุณได้ทำบุญใส่บาตรอยู่แล้วไม่มีตกต่ำนะคะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือค่ะถึงไม่ได้ร่ำรวยมากก็ไม่ขัดสนอะไรนะคะมีเม็ดเงินมาต่อยอดเรื่อยๆคุณโจมี่บอกว่าจะได้เลื่อนยศไหมครับมีโอกาสนะถ้าไพ่ Emperor ขึ้นมาในวันนี้ก็คือพลังงานใบเตยเปิดเช็คให้ตั้งแต่เช็ค random แล้วนะคะถ้าถามว่ามีโอกาสจะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมในวันนี้นะคะใครที่แบบว่าอยากสอบบรรจุข้าราชการอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสแน่นอนเพราะไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของราชานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เต็มที่ทำให้ดีแล้วก็เตรียมตัวให้ดีทำการบ้านให้ดีไม่เกินกำลังของคุณแน่นอนนะคะคุณเอเวอรี่อะไรคะเนี่ยอ่านชื่อไม่ถูก เข้ามาฟังครั้งแรกแล้วพลังงานดีๆยามเช้าขอให้เป็นเช้าที่สดใสค่ะวันนี้ก็แนะนำ3บทสวดนี้นะคะลองไปตั้งจิตอธิษฐานสวดเสริมเพิ่มเติมดูนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนหรือคุณจะเน้นสวดพระคาถาเงินล้านก็ได้นะคะซึ่งบทนี้ก็จะเสริมในเรื่องของการเงินอยู่แล้วค่ะนะแล้วก็ตอนไหนที่เรารู้สึกพลังงานตกรู้สึกโกรธรู้สึกไม่ดีนะคะดึงจิตดึงใจกลับมานะคะตั้งสติพิจารณานะคะให้รู้เขารู้เราแก้ไขความโกรธนะคะให้เป็นความเข้าใจแล้วปัญหาจะราบรื่นในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า โทษใดเสมอด้วยความโกรธไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราโกรธเวลาที่เรารู้สึกพลังงานตกในแต่ละครั้งนะคะเรามักจะทำในสิ่งที่บางอย่างมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลเสียมันตามมาได้นะคะก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบนะคะหมั่นที่จะสร้างพลังงานดีๆฝึกสมาธิควบคู่ในชีวิตประจำวันอย่างน้อยนั่งสมาธิวันละ1นาที2นาทีก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะนะสมาธิสั้นก็แก้ได้นะคะ บางทีทำเรื่องนึงอยู่ไปชนอีกเรื่องนึงนะคะเนาะทำเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวก็กระโดดไปทำเรื่องอื่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ <laughs> จนบางทีเราควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็หนึ่งแหละนะคะบางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันเราก่อนนะคะเปลี่ยนจากสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบันที่มันมีสิ่งมากระตุ้นมากมายเนี่ยลองกลับไปอยู่กับตัวเองนะคะมากขึ้นนะคะนั่นแหละนะคะเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเองนะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้พลังงานคุณดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะจะได้ปิดโปรเจกต์ใหญ่ในต่างแดนสำเร็จไหมคะสำเร็จแน่นอนค่ะเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วก็วางใจนะคะพี่ปิยพรสวัสดีค่ะวันนี้พลังงานดีนะคะไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนที่เข้ามาเจอกันในวันนี้ขอให้พลังงานดีๆบังเกิดขอให้คุณมีโชคมีลาภนะคะเงินทองหลั่งไหล แล้วก็ท่านเจ้าที่เจ้าทางเมตตาเอ็นดูคุณขอบคุณคุณเด่นค่ะดอกกุหลาบนะคะ อ่านชื่อไม่ถูกขออภัยเด้อความรักปีนี้เป็นยังไงยังไม่โดดเด่นนะคะคุณอาร์ตใจเย็นๆ พลังงานวันนี้ไม่ขึ้นเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเลยหลักๆนะคะ นะใครที่รอคอยเรื่องงานจะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามานะคะ โมทนาสาธุบุญกับทุกบุญด้วยกันเนาะวันนี้ก็ใครที่คาดหวังเรื่องงานก็จะมีงานดีๆเข้ามานะคะใบเตยอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะเพราะว่าใบเตย ยังไม่ได้เปิด ดูดวง ฟรีนะคะเดี๋ยวจะเปิดอีกทีนึงตอนช่วงที่แบบ เคลียร์ลูกดวงที่จองคิวไว้เสร็จก่อนนะคะวันนี้ก็เป็น random ก็รับพลังงานภาพรวมไปก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กันถึงเปิดมาเจอนะ อยากเปิดร้านขายของชำที่บ้านได้ไหมคะก็หาข้อมูลเพิ่มเติมดูทิศทางเศรษฐกิจการตลาดดีๆนะคะเรื่องได้เปิดมันได้เปิดแน่นอนแต่ไม่ต้องรีบนะส่วนคุณบีจะมีชื่อขึ้นบัญชีไหมคะก่อนหน้านี้ถ้าเราไปสอบนะถ้าเราทำการบ้านมาดีเตรียมตัวมาดีไม่มีผิดหวังค่ะแต่ถ้าทำครึ่งๆกลางๆเนี่ยต้องวางใจนะว่า ถ้าเรายังไม่เต็มที่ยังไม่เต็มร้อยผลมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นคุณบีต้องย้อนกลับไปถามตัวเองอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราเต็มที่กับการเตรียมตัวไปสอบหรือยังนะคะถ้าเต็มที่แล้วอย่างที่ใบเตยบอกนะลุยเลยเดินหน้าเลยมีโอกาสนะคะขอบคุณนะคะน้องใบเตยรักษาสุขภาพด้วยครับขอบคุณค่ะวันนี้ก็ลงไลฟ์แล้วนะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์หรือทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่าครูตามกำลังทรัพย์ทั้งคิวพิมพ์คิวโทรกรณีที่คุณสะดวกรอนะคะแล้วก็ ใครที่จะทำบุญโรงทานเลี้ยงอาหารกลางวันหรือว่าเป็นเลี้ยงขนมใบเตยอาจจะเลี้ยงขนมแหละเพราะว่าอาหารกลางวันน้องๆมีแล้วอาจจะเป็นขนมหรือไอศครีมเพิ่มเติมนะแล้วก็เป็นเครื่องดื่มนะคะที่จะเลี้ยงน้องนักเรียนนะคะก็สิ้นเดือนนี้ก็ฝาก โมทนาสาธุบุญด้วยกันด้วยหรือว่าจะออกบุญทำโรงทานด้วยกันก็ได้นะคะหรือแจ้งมาเลยว่า ใบเตยยอดนี้จะทำเป็นไอศครีม1ถังนะจะทำเป็นขนมอะไรก็ว่ากันไปได้หมดนะคะเพราะว่าใบเตยทำบุญทุกเดือนนะคะแล้วก็สิ้นเดือนก็จะนิมนต์พระนะคะมาตักบาตรที่บ้านนะคะก็จะมีถวายชุดสังฆทานถวายปัจจัยแล้วก็ถวายอาหารนะคะก็อันนี้ก็สามารถที่จะติดตามกันได้ใบเตยจะลงรูปให้ดูอยู่แล้วนะคะบางทีวันหยุดไม่ค่อยมีก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่แต่ถ้าเลี้ยง ขนมน้องๆนักเรียนก็ต้องเป็นวันธรรมดาก็อาจจะลางานไปสักวันหนึ่งนะคะก็วันนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดีขอบพระคุณมากๆที่กดติดตามค่ะคุณมหามนตรานคราชนะคะโชคดีมีชัยเจ้าที่เจ้าทางเมตตานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอพรก็ขอให้ได้รับพรที่ศักดิ์สิทธิ์ให้มีโชคมีลาภกันทุกทุกท่านเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะลงไลฟ์แล้วสวัสดีค่ะ